ครับพี่น้องมาเบิ่งหมาสิกินส้มนะครับพี่น้องกินส้มกับบักส้มผู้
เอ๊ะตรงหมอนอนเล่นเกมอยู่พอบ่อยู่ทางไหนวะ
นะครับ นี่น้องม่วง ดุกดิกดุกดิก พี่น้องเบิ่งเด้อ
บ่บ่แม่นบ่แก๊กบ่ มันบ่แก๊กบ่
หมาสิกินส้มนะครับ กินไปแล้ว เบิ่งตายเอามันนะ โอ้ยนี่อ่ะ เอามาเอาบักส้มผู้กันนี่
เออ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ทายเอาหมานำเด้อ อย่าออกมาพี่ ดุกดิกมาพี่ นี่ครับเบิ่งพี่น้อง หมากินบักส้มผู้ เอากินส้มนำดุกดิก จำแจวนะครับ จำแจวอ่ำ นี่ครับ เคยเห็นอยู่บ่ เอาอีกนะครับเอาอีก จำแจวครับ <laughs> บ่ต้องจำแจวมันมันอยู่แล้ว บักส้มผู้ครับเบิ่งครับพี่น้องเคยเห็นอยู่บ่บักม่วงอันนี้
กูว่าอีมันอันทาสีเฮือนบ่กูว่า
บักม่วง บักม่วงหัวสางเนาะ บักส้มผู้ครับ นี่ อ่ะพี่พี่พี่ดุกดิกดุกดิกมาเอาพี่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  ครับ แซ่บเนาะให้มันเห็นหน้ามันนำด้วยบัด อ่ะบักม่วงบัดนี้
จำแจ่วมาแหน่ติ
อ่ะเอาไหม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 อย่าไปเอา
หัวหน้าคน <laughs> เพราะคนเป็นหัวหน้าแล้วมันไผสิไปลงจากรถถือแหลก
มันมึงไม่ไปเอาบอลขี้ดิน ลูกดิกดุกดิกพี่พี่พี่
ซุมนี้เขาเป็นลูกน้องเนาะ มันเฮ็ดได้เบิดซุอย่างเลยอีเตี้ยมันบ่ได้วะ
ครับ เอาเกลือมัน จำแจว แซ่บบ่
มันเป็นหัวหน้าซุมื้อ
<laughs> มีแต่ไหนบักพริกเต็มปาก อย่าไปเฮ็ดอย่าไปจำให้มันหลาย โอ้ยมันก็เผ็ดเดี๋ยว
อยากกิน
คนเกลือนะครับวัด <laughs> ทำแล้วใส่ข้าวคั่วหลายหลาย ดุกดิกดุกดิกหันมาใหม่อย่าไปเอาตัวมันตกติละโอ้ยเอาว่าจำ อ่ำ มีแต่ไหนบักพริกเต็มปาก เอาบักส้มผู้นะมันตีพ่อล่ะ ผุนบักพริกเต็มปากมัน โอ้ยหมากินส้มเคยเห็นบ่พี่น้อง มี บักม่วง <laughs> บักม่วงกับบักส้มผู้ เอาหน่วยใดดี หลายหน่วยนะครับเบิ่งหน่วยใหญ่ๆ เอาวันอย่าพ่อพ่อสักวันเอาหมักส้มผูมันนี่ มีแต่แจวเต็มปากมันนะ เอิ้นโปเตมานำหน่อยติโปเตโปเตโปเต
เต้มันนี่เต้
เตมากินหมักส้มผูเร็วเร็ว เต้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  เร็ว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  ครับวัดกำลังฟาน เร็วเร็วเต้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  ลูกดิกกินอีกบ่
อยู่เอง
เออเต้ก็สิกินหมักส้มผูว่าเอาให้
เอาเต้
เอาส้มผูให้เต้กินนำ โอ้ยเข่าตาโปเต้อยู่ว่างั้น เอาเอา อย่าอย่าใส่ของพริกหลายมันโอ้ย <laughs> มากิน มากินสม
เอา
อย่าจำบักพริกหลายให้มัน มึงสิกินเองนะมัน เอาบักส้มผูให้โปเต้นำ บักส้มผูครับ แซ่บๆ
ปเต้เอาปเต้
ลูกดีคือคักแท้ อืมหวานอยู่ ไม่แต่บักพริกเต็มปากมันนะฮะ
ตามมันกินโดด
เอาให้โปเต้นะเจ้
ปเต้บ่บ่ทันมันยังวะ
โอ้ยติดหูมันนะ
เมื่อเอามองสมมันกันนะ มือขัดเดี๋ยว
เคยเห็นบ่ครับเคยเห็นบ่หมากินส้ม โอ้ยแซ่บคัก
บ่ กูเพิ่นคุยกับมึงเข้าใจกันแล้ว
มี
กูว่าเราบ่ถามหยัง
เอาผมผูก
<laughs> บักส้มผูเอาจำแจ่วนี่
ว่ามันเพิ่นเว้ากับมึง
เบิ่งหูมันถือกันนะเอาบักส้มผูให้โปเต้นำ
มึงบอกเราฟัง
คือบ่ตาย
หาอยู่เนี่ย
ตาดอกตัวเอา
ฮะ
ตาดอกก็ตัวเอา
กูแล้ว
คือบ่ตาย
เออบ่ยากหรอก
เอาเต้
เบิ่งหูโปเต้
บ่กินหมา
จำแจ่ว
มันบ่ถามแล้วเราก็บ่เว้ากับมึงเนาะมึงบอกเราฟังเราก็บ่ถามหยังเลย
หมาแม่ตัวนี้บ่กิน ให้ลูกดิกดีกว่า เออ
<laughs> จำวัดจำจำให้มันเอง เคยเห็นบ่น้อ
มาหน่วยที่หน่วยที่สาม
เอาบักส้มผูอีกหน่วยหนึ่ง หวานเนาะรอบนี้เนาะ
อืม
เอาวัดกำลังฝาน มึงมันถากินอย่างมีความอู้ยแจ่วติดดังมัน
เฮ้ยได้คิดมันไป
เบิ่งแจ่วออกฮะ
พอละ
อื้อๆๆปัดออกให้
พอละพอละ มันสิขี่ว่าเซา
<laughs>
พอละ
อืมๆๆๆครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
อ้ามันหนีเหรอ